พาทุกคนดูความสวยของดอกไม้แบบเน้นๆ อันนี้เขาเน้นปลูกเป็นดอกกุหลาบที่มีหลากหลายสี มีทั้งดอกใหญ่ดอกเล็ก ดอกสีขาวๆสวยๆ ปลูกไว้ทั้งสองฝั่งเลย สีขาว ดอกใหญ่มากเลย แล้วสังเกตว่าเขาจะเป็นช่อเลยเนาะ ดูดอกสีแดงนี่ หนึ่งต้นก็จะแยกออกเป็นช่อๆแบบนี้ นี่ดอกตูม คนสวนกำลังตัดกิ่งแต่งกิ่ง อุ้ยดูเขาเอาทิ้งกลีบกุหลาบ ทิ้งขยะ เอาไปทำแห้งเนาะ ทำแห้งแล้วใส่ขวดแก้ว ผูกโบสวยๆ
Det er derfor, at lige meget, faktisk er det sådan, at lige meget hvad sandheden er her, så er det en helt vanvittig historie.
คนสวนก็คุยคุย ทำงานไปด้วยคุยไปด้วย สีแดงนี่จะแดงแบบช้ำจนจะออกเป็นสีดำไปเลย มันแดงจริงๆ เป็นคนแพ้ดอกกุหลาบ เห็นที่ไหนไม่ได้จะต้องเก็บภาพตลอด ถ้าดอกเล็กดอกใหญ่ก็ต้องได้เก็บภาพเลย เราจะดูไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราเห็นแต่สีแดงกับสีขาว เหลืองนิดๆแซมเหลือง จะมีดอกกุหลาบแล้วก็มีต้นไม้อื่นแซมไปด้วย อันนี้ใบมันเหมือนกับต้นมะระ ใบเป็นแฉกๆ ไม่มีชื่อบอกไว้ อันนี้เหลือง เหลืองจริงๆ ไม่ใช่เหลืองนวล เหลืองแบบสวยมาก ชื่อ นี่ไง โซเฟียเรนเนซัน เดินเลาะไปเราจะเห็นหลากหลายสี แล้วเป็นสีส้มแซมกับสีขาว จะมีรุ่น อ่อน สีอ่อนกับสีแก่ อันนี้สีแก่ ชมพูอมส้มอมเหลือง ไม่รู้จะบอกว่าสีอะไร มันจะปนๆกันแบบเนี้ย อันนั้นจะสีแก่ขึ้นมาหน่อย ส่วนชื่อ เอสละ สีนี้สวย แต่ชื่อดูเรียกยากจังเลยเนาะ อันนี้ต้นไม้อะไรไม่รู้เลยเนี่ย ดอกเป็น ขนขนขาวขาว นี่ก็สีแดง แต่จะไม่แดงเข้ม อันนี้ไม่แดงเข้ม แดงกำลังกลางๆพอดี โอ้ ชื่อเพราะเลยนะ ชื่อเพราะเลยนะ อีโรติก้า ชื่อสวยสมกับดอกสวยเหมือนกัน อันนี้ดอกตูม อันนี้แดงอีกอย่างหนึ่งแดง ไม่รู้จะบอกยังไงแดงปนส้ม ตอนนี้เราเจอมา3แดงแล้ว อันนี้แดงที่3มันสวยจริงๆเลยแดงปนส้ม ขอดูชื่อหน่อย อโลเชีย แดงนี้แดงสวยสุด แดงสดดี ฝั่งนี้ก็จะมีรูปปั้น เป็นรูปผู้หญิงที่สวมชุดแบบ ชุดที่มียศมีอย่างสัก อย่างหนึ่งมีโลโก้ที่หน้าอก เครื่องหมายสัญลักษณ์ มีเขียนบอกไว้ปี 1796 แล้วก็ 1881 แล้วตรงนั้นเป็นประตูออกด้านหลัง เขาจะมีส่วนด้านหลังด้วย ส่งท้ายด้วยภาพ 360 องศาของสวนดอกกุหลาบแห่งนี้ อยู่ติดกับปราสาทโรเซนเบิร์ก อันนั้นคือปราสาท